เยี่ย what's up bro อยู่กับผมชุดกีกี้อีกแล้ว ชุดกีกี้ ผมคือวัยรุ่นกีกี้อีกแล้ว <laughs> คราวนี้ข้ากดมาสี่คนข้าจะไปกับเพื่อนข้าจะไม่ไปคนเดียวแล้วข้าไป มาฮะเข้าวงครับผม มีบอทให้ยิงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาลาดกูเด้อสูอย่ามาลาดกูเด้อกูของกู โอ้ย ใน Boot Camp ไหมครับผมจะมา King of Boot Camp กับเพื่อนนะครับผมกดตี้มามันต้อง King of Boot Camp แล้วจังหวะนี้ สำหรับชุดกิกี้ใครอยากได้ก็ไปเติมมานะน้องๆเฮ้เฮ้มหาเทพมาแล้วมหาเทพกิกี้ตุยหลัง กำลังยิงอยู่ นั่นไงยิงแบบเจ้าเข้า ผีเข้าใจปะ ยิงแม่งสั่นจิบหายอะไรเดินยิงผมยิงไม่ได้มันต้อง ยิงแล้วนั่งย่อแล้วเราไม่ต้องเดินอะไรเงี้ยมันจะนิ่งมาก ไอตัวนี้มันไปไหนนี่ไง นี่ไงจะคานหนีผมไงแล้วไงแต่ยิ่งตัวนี้ผมไม่ได้ยิงหรอกไอตัวนั้นที่ผมยิงมันตายยิงน็อก นี่แสดงว่าผมลัดคิวเฮ้ย นิสัยไม่ดีนะนี่ไปยิงลัดคิวเขา โอ้โห นิสัยบดีเลยขอฟาร์มของก่อนมีของอะไรให้พี่หรือเปล่า มันจะ มีรถมาว่ะเพื่อน สองลำเลย โกดัง เพื่อนเบอร์สอง ตอนนี้มีใครใกล้ผมบ้างเบอร์สี่ไม่เอ้ยใกล้อยู่ เฮ้ย เอาสิ พี่มาสี่คนน้องมากี่คนน้องจะอมระเบิดพี่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ3 องศาวาเลนไทน์เอียงขวาเพื่อหวังผล บึ้มนี่ไงนี่ไง เป็นเวโยนระเบิดตึงซะด้วย3 องศาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิความชื้น30 องศาเซลเซียสแรงปืน32เอียงขวา มาซึมนั่นอีกแล้วอีเหี้ย เอาอีกลูกดิ โดนอีกนี่ไม่ฟุกแล้วนะ ไม่ฟุกแล้วนะเนี่ยเป็นเวแม่นซะด้วย3เดี๋ยวรอเพื่อนครับ ผมว่าดีเวียแน่นอนเพราะว่าได้ยินเสียงปืน เบอร์4ตาย เบอร์4น่าจะน็อกเนาะผมจะได้คิวเนาะ ตามคิวอะไรอย่างงี้ตรงเบอร์2มีรถขับไป ไม่เป็นไรครับไม่สนใจครับไม่ใช่ผม เฮ้อตายเลยแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าแก้แค้นให้ ข้า คือกีกี้ เฮ้ยเราเหลือ2คนนี่หว่าพี่เบอร์1ไปตายตอนไหนวะ อุ้ยใครฆ่าเพื่อนผม เกินไปมุ้ย ไม่เป็นไร ก็อย่างว่านะครับมีชุดกีกี้อยู่ไม่เป็นไร ชุดกีกี้นี่มันตึง มา4ตัวหรือเปล่าเนี่ยไม่ขับรถใหญ่มาด้วย แล้วโอ้โห อุ้ยสวย อุ้ยจังหวะนี้มันต้อง นิดนึงนิดนึงจังหวะนี้มันต้องไปตุยหรอปะอ้อมขวาเลยครับปล่อยเบอร์4ไปผมจะไปตุย แล้วมีบอทอยู่ข้างหน้าผมปั๊มคิวไป เฮ้ยมันใช่ไหมนี่เอ้ยบอทจริงไงเฮียไม่ใช่คนหรอกเฮียไปเวจะว่าไปเวจะพูดว่าแบบ เป็นคนอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจัดการ ไอ้ตีข้างหน้าที่มันฆ่าเบอร์2ไปมันเกินไปไหมมาฆ่าเบอร์ผมนี่ขับรถมายิงเลยอย่างนี้ เว้ยชุบกันอยู่ อื้อหืออื้อหือ เป็นเฮียอะไร3ตัวเอ้ยผมได้3ตัวเลย มีใครไหม เฮ้ยเหี้ยคน สวยเบอร์ตียิง สวยไม่ใช่คนเว้ยก็ว่าอยู่มันยิงง่ายบอทนี่มา โอ้โห ไม่เรายิงกันอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอวะ เฮ้ย เพื่อนผม อุ้ยสวย เฮ้ยชิบหายละ มาจากไหนวะเนี่ยนึกว่าอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนได้ไงวะเนี่ย เหี้ยแล้วไง เหี้ยแล้วไง ทีมอะไรทีมมันตายหมดแล้ว ระเบิด ไฟเราโอ้โหหลังมา แล้วหลังมาด้วยไงประเด็น UMP แม่งไอ้เหี้ยตูตีไอ้เหี้ยไม่ใช่ UMP ชิบหายละขวาซ้ายผมจะถอยไหม ลูกผู้ชายซะด้วยมันต้องเดินใส่อะไรอย่างเงี้ย ว่าผมมั่นใจใน ตูตีผม ตูตีผมแรง ตูตี นี่ไง ตูตีผมมันแรง มันแรงแล้วยิงไม่โดน ยิงไม่โดนปึ๊บ ปึ๊บ เอาเหี้ยเหี้ยเป็นไรเอาเหี้ยบ้านกูไฟดับเหี้ยไวไฟเล่นไม่ได้เหี้ยเปิดเน็ตกูเน็ตเอา เอา เอา
ムです。